Menu bandung เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะครับ ใส่น้ำมัน กุ้งกระเทียมปลาหมึกชิลิโบหรือพริกแห้งปั่น ผัดให้ชิลิโบแตะน้ำมันก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำ เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงกัน น้ำตาลประมาณ 2 ช้อน ชูรส ซอสหอยครึ่งช้อนนะครับ ซอสพริก 1 ช้อน น้ำเกลือหรือจะใช้เกลือก็ได้นะครับ น้ำปลา 1 ช้อน ซอสภูเขาทองประมาณ 4 จึก จากนั้นก็เอาไปผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะครับ ช่วงผัดเราจะใช้ดอกกะหล่ำแครอทผักกาดขาวกับคะน้าจากนั้นก็ตามด้วยไข่ 1 ฟองนะครับ หลังจากที่ใส่ไข่เสร็จแล้วไม่ต้องคนอะไรนะครับเมื่อไข่สุกแล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพดกับน้ำนะครับ ละลายน้ำก่อน จากนั้นก็ค่อยๆใส่นะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ เมนูนี้กินคู่กับก๋วยเตี๋ยวหรือหมี่ก็ได้นะครับ ยังไงเพื่อนก็ลองไปทำดูนะครับ